ถ้าพูดถึง Tokyo Cafe เนี่ยจะขาดเบเกอรี่สไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยไปไม่ได้เลย วันนี้ผมเลยชวนน้องสาวสุด love นะครับซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางเบเกอรี่สไตล์ญี่ปุ่น เรียนมาโดยตรงเลยนะครับ มาช่วยเราทำขนมในวันนี้นะครับ นั่นก็คือเชฟบิมนั่นเองตะนะ
สวัสดีค่ะ ชื่อบีมนะคะ วันนี้จะมาช่วยพี่ต้องทำเค้กเบเกอรี่สไตล์ญี่ปุ่นค่ะ
วันนี้เราทำอะไรครับ
ทำ roll cake ค่ะ roll cake ครีมสด
โรลเค้ก
ใช่
โรลเค้กครีมสดโรลเค้กสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ย
อ่ะฮะ
ถ้าเราไม่ได้เรียนญี่ปุ่นมาโดยตรงเนี่ยทำได้ไหมครับ
ทำได้ เพราะพี่ต้องสอนบีมสอนทำได้
โอ้โห ถ้าดู CIY ปุ๊บทำได้เลยงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
ได้แน่นอน โอเค
ขั้นตอนแรกเราทำอะไรกันก่อนครับ
อุ่นเตาอบค่ะ ที่อุณหภูมิ 170 องศา แต่ว่าใช้เวลาอุ่นเนี่ย 15 นาที เริ่มต้นพี่ต้องช่วยบีมร่อนแป้งบีมจะแยกไข่นะ
โอเค
ร่อนแป้งนะ เพราะว่าหนึ่งคือเผื่อมันมีเศษอะไรอยู่ในแป้งค่ะ จะได้เอาออก แล้วก็
อ๋อ
สองเนี่ยให้มันเบา เพราะว่าการที่เราร่อนเนี่ยมันจะมีอากาศเข้าไปอยู่ในเม็ดแป้ง วิธีการทำเนื้อเค้กเนี่ยมันมีหลายวิธีทั้งตีไข่แดงกับไข่ขาวพร้อมกันกับการแยกตีไข่แดงไข่ขาว ที่เราใช้วิธีนี้เพราะว่ามันจะได้เนื้อเค้กที่เบากว่า โอเคเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็เริ่มตีไข่แดงก่อน นี่พี่ต้องเริ่มต้นด้วยการตีไข่แดงนะคะ ใช่
แล้วก็ใส่น้ำตาล
น้ำตาล 20 กรัม ตีต่อ ตีจนมันกลายเป็นสีครีมอะค่ะ โอเค ได้แล้วค่ะ
โอ้โหตอนนี้
สีสวยไหม
เหลืองนวลเลยอ่ะ
ใช่
ใส่น้ำมันด้วย
ใช่ค่ะ เพราะว่าคือเนื้อเค้กมันเป็นสไตล์แบบชิฟฟ่อน โอเค ใส่น้ำมันเสร็จแล้วก็ตีต่อเลยนะคะ
อ๋อปีแป๊บเดียวเอง
ใช่จนมันแค่เข้ากันนะคะ
เฮ้ยมันเริ่มเหนียวแล้วเนี่ย
ใช่ ตอนนั้นเราก็ใส่น้ำอุ่น
อุ่นไหมเนี่ย
ได้แล้วเนี่ยขึ้นควันแล้ว เสร็จแล้วก็เทลงไป แล้วก็ตีต่อให้มันพอเข้ากันนะคะ จากนั้นใส่ เสร็จแล้วก็ใส่แป้งเค้ก ต้องช่วยหน่อยค่ะ
ใส่แป้งเค้กลงไปเลย
ที่ร่อนแล้วนะคะ
ใส่หมดเลยครับ
หมดเลยครับ โอเค พอเข้ากันก็พอค่ะ เอาผ้าคลุมปิดไว้ก่อนเดี๋ยวมันแห้ง
ปิดไว้ก่อน
โอเค ต่อไปเราจะตีไข่ขาวกันนะคะ เวลาตีเนี่ยเราตีด้วย speed เร็ว แต่สุดท้ายพอมันจะเสร็จแล้วเราจะเปลี่ยนเป็น speed ต่ำเพื่อให้ฟองอากาศที่ได้เนี่ยใหญ่จากที่ใหญ่บ้างเล็กบ้างจะกลายเป็นเล็กหมดเลยและละเอียด
ละเอียด
เริ่มเลยนะคะ
โอ้โหเร็วมาก
เร็วปะสุดเลย นี่พอขึ้นฟูแล้วนะคะ เริ่มใส่น้ำตาล เทคนิคการใส่น้ำตาลก็เหมือนกันไม่ควรใส่ทีเดียวหมดเลย เพราะจะตีขึ้นยาก ให้เราค่อยๆใส่แล้วแบ่งใส่สัก 2-3 ครั้ง
ตีใส่ต้องใส่ทีละน้อย
ใส่ทีละไม่น้อยก็ครึ่งหนึ่งอะรอบแรก ตีแล้วนะคะพอฟองเริ่มแข็งใส่ต่อ สุดท้ายหมดแล้วนะ
อ๋อ
ตีต่อ
ตอนนี้ได้แล้ว นี่
ค่ะพอตั้งยอดแล้วนะเราเปลี่ยนจากเป็น speed ต่ำ
เอา speed ต่ำตีไปเรื่อยๆ
ใช่ ตีนิดเดียวค่ะแค่ขอให้มันฟองอากาศเข้าค่ะเอามาผสมกัน
ผสมกับไข่แดงที่ตีไว้
ไข่แดงใช่ค่ะก่อนใส่นะคะขอใส่กลิ่นวานิลาลงไปนิดนึงเพราะว่า
อ้าว
เผื่อไข่บางคนไม่สดไม่ได้ไข่ใหม่มาก็ใช้กลิ่นวานิลาได้ โอเค เสร็จแล้วก็ผสมกับไข่ขาววิธีการผสมที่ถูกต้องคือว่าแบ่งเศษ1/3ของไข่ขาวมาใส่ก่อน เพราะว่าไข่แดงมันหนักไข่ขาวมันเบาใช่ป่ะถ้าเกิดเราเอาเบาผสมหนักทันทีเนี่ยบางทีไข่ขาวมันจับตัวเป็นก้อนเราผสมกันยาก โอเคเสร็จแล้วนะคะพอมันเข้ากันแล้วเราก็มาคนไข่ขาว
คนไข่ขาว
เพื่อที่ไม่ให้ไข่ขาวเป็นก้อนแล้วก็ผสมวิธีการผสมจับเป็นตัว X ปึ๊บ
ชืดหมุน
เท
วิธีนี้นี่จะทำให้
ให้เราเขาเรียกว่าอะไรคนน้อยครั้งที่สุดเพื่อไม่ให้อากาศมันออกค่ะโอเคต่อไปเทเข้าอบ
อ๋อ
ขอทานนะ
ถาดอบเป็นแบบนี้ประมาณ10 นิ้วคูณ10 นิ้ว
แต่ม้วนเป็นเลขศูนย์นะ
รูปเลข0อ๋อไม่เป็นเลข1ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะเดี๋ยวเราจะเกลี่ยเท่าๆกัน เมื่อกี้พอกวาดเข้าเกลี่ยมันเข้าไปที่มุมเสร็จแล้วเราก็กวาดให้มันเท่ากันทั้งแผ่นนะคะ
อ๋อคือปาดให้หน้ามันเรียบเสมอกัน
ถูกต้องก็พอเสร็จแล้วปุ๊บเช็ดขอบที่มันเกยขึ้นมาหน่อยเพราะถ้าเราอบแล้วขอบพวกนี้มันแข็งเนี่ยเค้กเราจะไม่ฟูมันจะติดตัว
จากนั้น
เคาะ เบาๆนิดหน่อยไล่ฟองอากาศนะคะเสร็จแล้วแล้วก็ไปอบที่อุณหภูมิ170องศาเป็นเวลา12นาทีนะคะ โอเคต่อไปช่วยหั่นผลไม้หน่อยนะคะ
ตอนนี้เรามีเขียง2อันเรียบร้อย โอ้โหเรียบร้อยอ๋อใช้มีดช่วยให้มันไม่ติดขอบ
คว่ำลงไปที่ตะแกรงนะคะพักให้มันเย็นแล้วเอากระดาษรองอบออก
ฟูสวยนะเนี่ย
เสร็จแล้วเราเอากระดาษคลุมไว้
คุมไว้
เพราะว่าไม่งั้นถ้าเกิดไม่คลุมเนี่ยเนื้อมันจะแห้งต่อไปตีครีมนะคะวิธีการตีครีมเราใช้วิปปิ้งครีมเนาะ
อ๋อมันแห้งใช่ไหมอ๋อ ทำไมมันเย็นอย่างเงี้ยครับ
เพราะว่านี่แหละคือประเด็นคือ เราควรจะตีวิปปิ้งครีมที่ในขณะที่มันเย็นๆเพื่อกันการที่มันจะไม่ขึ้นเราเริ่มจากใส่น้ำตาลนะคะลงไป โอเคได้แล้วนะคะ
เนิบเลยคราวนี้
เนิบเลย
เนิบเลย ตอนนี้เราทดลองมาแล้วทำมาหลายรอบแล้วว่าประมาณ6นาทีหลังจากที่อบเสร็จแล้วเนี่ยกำลังเป็นอุณหภูมิที่ดีมาก
ใช่ค่ะ ยกเว้นห้องใครจะร้อนมากจริงๆได้แล้วถ้าเกิดห้องใครร้อนเนี่ยก็นานกว่านี้นะคะ
โอ้ได้แล้ว สต็อปปลุก
เดี๋ยวต่อไปม้วนคว่ำลงมา
ทิศทางทางไหนดีอ่ะ
ทางที่เป็นรอยของตะแกรง
อ๋อ
มาเริ่มโดยการใส่ครีมลงไปใช้มีดพาเลตเกลี่ยนะคะให้มันเท่าๆกัน
ขั้นตอนต่อไปเนี่ยนะครับเป็นขั้นตอนยากที่สุด
ยากที่สุดใช่ค่ะ โดยคืออธิบายก่อนว่าเราต้องจับมันขึ้นมา
โอเค
โค้งนิดนึงและ จับแบบปุ๊บไปเลยนะและใช้ไม้บรรทัดแทนการเก็บก้น
อ๋อเก็บก้นด้วย
ใช่ค่ะเพื่อว่าให้
คือให้ปลายด้านข้างหนึ่งไปชนอีกข้างหนึ่ง
ต้อง
มันจะได้กลายเป็นเลขศูนย์นะครับเลขศูนย์อย่างนี้เลขศูนย์แบบนี้
ได้แล้วเสร็จแล้วก็ เอาเข้าแช่ในตู้เย็น2 ชั่วโมง
เวลาผ่านไป
เสร็จแล้ว
2 ชั่วโมงครึ่ง
ค่ะ
ถ้านานกว่านั้นก็ปล่อยไป
ปล่อยได้แต่ว่าอย่านานมากเพราะเดี๋ยวเค้กมันจะแห้ง
อ๋อ
ตรงที่โดนอากาศอะค่ะ
โอเค
ปุ๊บ
โอ้โหมันช่างเนียน
สวยงาม
นวลละออมาก
เสร็จแล้วก็
ชิม
ชิมกันดีกว่า
เดี๋ยวจะชิมแล้วนะครับ ผลไม้นี่ดีมากเลยได้ครีมสดเต็มปากเต็มคำเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราจัดจานดีกว่าไหม เรียบร้อยแล้วครับกับ Tokyo Cafe ทั้ง 3 เมนู เห็นไหมล่ะครับว่าถึงแม้จะทำกินเองที่บ้าน ก็สามารถทำอาหารออกมาให้หน้าตาดีและอร่อย ไม่แพ้ชาวญี่ปุ่นกันเลยทีเดียว ไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมล่ะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ดูแล้วนะครับอยากทำเมนู Tokyo Cafe ที่มีทั้งสลัด main course และขนมอย่างผมบ้างนะครับ เข้าไปดูสูตรเต็มๆได้ที่แฟนเพจของ sangdad publishing แล้วก็ถ่ายรูปส่งการบ้านมาให้พวกเราดูด้วย #CIYwithNAN อย่าลืมว่าผมทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้ Cook it yourself นะครับ New TV ให้โชคลุ้นรับ iPhone 6 100 วัน 100 เครื่อง เพียงแค่คุณติดตามชมรายการภายในสถานี แล้วส่ง SMS พิมพ์ชื่อรายการของ New TV ที่คุณชื่นชอบ และวงเล็บ New TV 18 ที่ 4825118 ร่วมลุ้น iPhone 6 วันละเครื่อง และรางวัลอื่นๆ มูลค่ารวมกว่า 2.9 ล้านบาท ร่วมสนุกได้ทุกวันตั้งแต่วันนี้ถึง 23 มิถุนายน 2558 ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.newtv.co.th นะครับ CIY Cook It Yourself เสาร์หน้าพบกับเมนู Clean Food ช่วงนี้กระแสรักสุขภาพกำลังมาแรง จะกินอะไรทั้งทีก็ต้อง clean clean กันหน่อย ในเมื่อเราจะ eat clean แล้วเราต้องใช้ของดีทั้งหมดนะครับ CIY ขอชวนเพื่อนๆมาทำเมนู Clean Food ง่ายๆที่บ้าน รับรองว่าแต่ละจานเนี่ยประโยชน์เต็มๆ เจอกันได้วันเสาร์ทางช่อง New TV นะครับ ผมทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้ Cook It Yourself นะครับ